สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ DOMZEED วันนี้ผมจะมารีวิวรอก Daiwa Emeraldas Air FC LT 2500 S DH นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ 5.1 นะครับ น้ำหนัก 195 กรัม ถ้าเกิดว่าใส่สาย PE 0.6 นะครับ จะเต็ม spool จะได้ 200 เมตรนะครับผม ตัวนี้เรามาเปิดกล่องกันเลย ถ้าเป็นตัว DH มันจะ เป็นขาคู่ เป็นขาคู่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว S นะครับ น่าจะเป็นตัว ที่แบบว่าเป็นมือหมุนข้างเดียวนะครับ นี่ตัวนี้ นี่ภายในกล่องนะครับผม เดี๋ยวว่าอันนี้น่าจะเป็นคู่มือ แล้วก็มีแถม ตัวนี้ น่าจะหลายอันอยู่ ประมาณ 4 แผ่นนะครับตัวนี้ ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็นี่จะแถมถุงมาด้วย เป็นถุงของ ไดว่านะครับผม แล้วก็แกะออกมาดูกัน ปึ๊บ ทาเดน นี่ตัวนี้ ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่มันมีสายอยู่เพราะว่าผมให้ทางร้านเขาใส่สายมาเลย ให้ทางร้านเขาใส่สายมาเลย ผมใส่เป็นสายตัวนี้ 15 ปอนด์นะครับผม ก็ ถือว่าน่าจะดีมั้งผมก็เพิ่งเคยลองใช้ มาอยู่กันที่รอกต่อนี่ ดูกันก่อนนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าผมสังเกตดูนะครับ ฝั่งขวาจะไม่มีสี แต่ถ้าเกิดเป็นฝั่งซ้ายมีสีตัวนี้เห็นไหมสวยงามนะ ปกติเขาก็จะหมุนซ้ายกันนะครับ แต่ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นี่เป็นอย่างนี้ ด้านหน้าโลโก้ผม ชอบมากสวย มีตาแต่ว่า สวยงาม ตัวนี้ ก็เนียนนะครับ เนียนเนียน เปิดหน้าลอกดู โอเค ลองเดี๋ยวลองใส่ขานะ ใส่ขา ยังซิงอยู่ยังซิงอยู่ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคแน่นละลองหมุนดูนะ ปึ๊ด ก็ ถือว่าโอเคครับเพราะว่า เบา เบามาก เบาครับ หนึ่งอันแล้วก็นี่ ถุงก็ถือว่าสวยโอเค ภายในถุงนะถุงด้านใน นี่ด้านนอก ก็จะมี โลโก้นี่ ไดว่า นะ ก็โอเคนะผมจะลองหมุนข้างนอกดู หมุนเราลองมาดูภายใน spool กันนะ มันมี2รุ่น ไอ้รุ่นเนี้ยคือ DH แต่อีกรุ่นนึงอ่ะมันไม่มี DH ก็น่าจะเป็น DH ก็คือ2ขา ถ้าเกิดเป็นอีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นขาเดียว นี่นะครับ เห็นกันนะ นี่ โอเคไปกลับไป เบรกนี่ถ้าผมดูไม่ผิดนี่เบรกน่าจะได้ที่5กิโลนะครับแต่ผมก็ไม่มั่นใจข้อมูลนี้ ตัวนี้จะเป็นรอก 2,500 นะ Air FC LT 2500 S DH มันปี๊ดก็ถือว่าสวยนะ งานก็โอเคอยู่ โอเค นี่ดูภายใน ตัวนี้ ตรงนี้ไม่มีโลโก้ก็สวยดีผมชอบสีฟ้าอยู่แล้วแล้วฟ้าตัดกับดำก็ถือว่าโอเค นี่ตัวนี้ก็จะเป็น Emeraldas โอเค นั่นนะ โอเคไม่ค่อยมีคนทำกันหรอกครับแต่บางทีก็ทำ โอเค มีด้านล่างด้านล่างด้านล่าง แล้วก็มีโลโก้อยู่ข้างในนี้เห็นนะ มันจะเป็นภาษาอังกฤษ Emeraldas บอกแบรนด์มีซ้ายขวานะ โอเคลองฟังเสียงลองฟังเสียง ก็เพราะกว่ารอกที่ผมใช้ตัวเก่าอะซีโดน่า <laughs> โอเค อันนี้เรียบร้อย โอเค ถือว่าสวยอยู่ ผมชอบ เพราะมันเบา มันเบา เดี๋ยวเราไปดู อีกตัวหนึ่งนี่แกะกล่องแล้วนะ ตัวนี้ Emeraldas X 86 ML นะครับผม นี่ตัวนี้ก็คือ มันจะ เป็นคันตัวใหม่ของปี 2021 นะครับผม นี่ตัวนี้ของผมใช้เป็น 86 ml ก็คือ ตัวนี้จะมีอยู่ 4 รุ่นนะ 4 รุ่นก็คือมี 83 ml 83M 86 ml แล้วก็ 86M นะครับผม ไอ้ที่มันต่างกันก็คือ ถ้าเกิดเป็นอย่างตัวนี้ 86 ml นี่ก็คือ มันจะเป็น 86 medium light ก็คือคันมันจะอ่อนกว่า แต่ถ้าเกิดเป็น 86M คันมันจะแข็งกว่าหน่อยนึง แล้วก็ ไอ้ถ้าเป็น 83 86M อ่ะ มันจะ ใส่สาย PE ได้ใหญ่ขึ้น นี่แกะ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  แกะกล่องแกะกล่อง เดี๋ยวผมจะขึ้นสเปคให้ดูนะ ว่ามันต่างกันยังไง แล้วก็เดี๋ยวราคาขึ้นกันพร้อมกันเลย ก็แพ็กเกจมาดีนะครับผม ดู มีถุงมาห่อมา แต่ว่าห่อมาอันเดียวเอียงวะ ดู ห่อมาแค่ปลาย โคนไม่ต้องห่อ นี่ กล่องก็สวยนะ กล่องก็สวยนะ เก็บกล่องไว้ก่อน เกะกะ แต่ทุกคนอย่าเพิ่งรีบทิ้งกล่องนะ ข้างหลัง นี่ มันคือซอง มันคือ soft case เขาใส่แถมให้ด้วย ซองก็สวย แกะกล่องกัน unblock unblock แกะแกะนี่ ดึงซองออกมาด้วยนี่ ภายในกล่องก็หมดแล้วนะ ตัวนี้ นี่ ไม่ว่าแต่ว่ามันไม่ใช่เปิดหมดนะ มันเปิดแค่ตรงนี้เป็นซิป ตรงนี้ เปิดหัวตรงนี้ได้ นี่เป็นแค่ตรงนี้มีข้างใน ขึ้นออกไป มีแค่ตรงนี้นะครับ มันเปิดแค่ได้แค่นี้ ก็สวยอยู่ ก็คือ1ซองใส่ไปเลยชิ้นเดียวไม่แยก นี่เป็น ส่วนปลายนะครับ ตัวนี้ก็จะยาวหน่อยเพราะว่า ชอบแบบที่มันยาวๆ เพราะว่าไปตกล็อกบ่อยก็คือต้องใช้ยาวๆ สวยอยู่นะ ดูไกด์ดูไกด์ นะ พอได้อยู่นะ ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด แต่ว่าลายคาร์บอนมันไม่ได้ถัก X นะ ก็คาร์บอนธรรมดา คาร์บอนหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่ ดูหัวไกด์ กระจิ๊ดนึง โอเคนะ นี่เป็นอย่างนี้ โอเค แล้วมาดูตรงโคนมัน ตรงโคนนี้ก็นี่ โคนอย่างนี้ อันนี้ก็รูดมาใหม่ ใส่เข้าไป ก็ถือว่าสวยนะครับ ผมซื้อมาให้มันแมทกับรอก ก็พอได้อยู่ นี่ ตัวนี้ก็จะเขียนว่า X 86 ml นะครับ ก็คือบอกรุ่น แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น โมเดล Emeraldas X 86 ml E-Jig Size 1.8 ถึง 3.5 ลาย PE 0.5 ถึง 1.0 นะครับ อันนี้เขียนว่า Made in Vietnam เฮ้ย ไอเราก็นึกว่าญี่ปุ่น อ่ะ โอเค จะได้ นี่ดูก้นมัน ก้นมันก็จะไม่มีอะไร เป็นนุ่มๆ แข็งๆ ตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค สวย นี่ ตรงนี้ Emeraldas มีสีด้วยนะ เป็นสีออกฟ้าๆ นี่ก็จะเป็น Emeraldas นี่ แต่ว่าก็มีข้อสวยๆอยู่นะ แท็บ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 มา แต่มีเฉพาะตรงนี้นะ ที่เป็นเหมือนถักเอกอะ แล้วก็ตรงนี้ก็ ไกก็จะเล็กๆหน่อย เพราะมันเป็นของตกหมึกเนาะ โอเค แต่ตัวเนี้ยผมอะ ซื้อมาแมทกับรอก ก็คือตัวนี้ นะ ถ้าเกิดมันอยู่ฝั่งเนี้ย ผมว่ามันสวยนะ เพราะว่ามันมีแบบสีฟ้าๆ มันก็จะเท่นะ แต่ว่าไม่เอา ผมหมุนขวาไง ลอง ผมว่ามาแมทด้วยกันจะสวย เฮ้ย มีอันนี้ด้วยเนี่ย มีโลโก้ด้วยเนี่ย มันเขียนว่าฟูจิ นี่อย่างวะ Made in Vietnam แต่เขียนว่าฟูจิ นะครับ ไป ก็เท่อยู่นะดู นะ นี่ สวยอยู่สวยอยู่ โอเคครับ ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวเร็วนี้แหละ เดี๋ยวไปลองใช้ดูว่ามันจะโดนไหม ถ้าโดนนี้ หล่อเลยนะเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวไว้ค่อยติดตามตอนต่อไปกันนะครับผมสวัสดีครับ